สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันในส่วนของ อี พี ที่ สิบหก ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมชุดผลงานแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยนะคะ ข้อมูลในคลิปนี้ก็จะเป็นชุดผลงานของแนวทางงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะว่าชุดข้อมูลในคลิปนี้ แอดรวบรวมชุดผลงานของอาจารย์ท่านใดมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมกันอีกบ้าง ก่อนอื่นนะคะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกก็จะเป็นชุดผลงานของอาจารย์เสน่ห์ที่ เอฟ ซี ถามหามานะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ข้อมูลชุดนี้อันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขในตารางของเขาก็จะให้เลขสาม เลขหก เลขศูนย์ เลขเก้า เลขเจ็ด เลขแปด แล้วก็เลขหก เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ผลงานของลุงแป้นกันเลยค่ะ แนวทางงวดที่ผ่านมานะคะ วันที่หนึ่งตุลาคม ข้อมูลชุดนี้อันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เจาะข้อมูลสามตัวก็จะให้ เก้าสี่แปด สองสองสี่ แล้วก็ สี่หกแปด เจาะข้อมูลชุดสองตัวก็จะมี แปดสี่ นะคะ ศูนย์สอง เก้าหก แล้วก็ เจ็ดสาม ตัวเลขให้มาก็ไม่เยอะเนาะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาค่ะจะเป็นข้อมูลหลักร้อยด้านบนของนาคิโน ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้มา เลขเก้าก็เข้าไปหลักร้อยนะคะ สลากออก เก้าเจ็ดแปด ส่วนแนวทางงวดนี้หลักร้อยของนาคิโนค่ะ ให้เลขเก้า เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสี่ เลขห้า แล้วก็เลขสาม ส่วนชุดต่อมาจะเป็นหลักสิบด้านบนของเขา แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาเลขเจ็ดก็เข้าไปนะคะ สลากออกเก้าเจ็ดแปด ส่วนแนวทางงวดนี้ข้อมูลชุดหลักสิบค่ะ ให้เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก แล้วก็เลขเจ็ด ชุดผลงานของเขาแอดก็ทยอยลงข้อมูลให้บ้างแล้วเนาะ ใครอยากรับชมก็รับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ชุดผลงานของเงินเทวดากันเลยนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้อันนี้ให้มาค่ะ ก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ข้อมูลชุดด้านบน ส่วนข้อมูลชุดด้านล่างก็เข้าไปแค่เลขเด่นคือเลขเจ็ดเนาะ ตัวเจาะให้มาก็พลาดไปหลุดไปสลากออกเจ็ดเจ็ด ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะข้อมูลชุดด้านบนเลขเด่นให้เลขแปด เจาะข้อมูลชุดเด่นนะคะ สามตัวจะให้แปดสี่ห้า ชุดสองตัวจะมีสี่ห้า แปดห้า แล้วก็แปดสี่ เจาะข้อมูลชุดสามตัวนะคะ ตัวรองก็จะให้ศูนย์แปดเก้า สี่หกเจ็ด สี่แปดเจ็ด แล้วก็แปดสองเจ็ด ส่วนข้อมูลชุดด้านล่างเลขเด่นแนวทางงวดนี้ให้เลขหกตัวเจาะก็จะมีหกสอง หกหนึ่ง หกห้า ชุดข้อมูลกันนะคะ ก็จะมีศูนย์เก้า สองแปด หกสี่ หกเก้า แล้วก็แปดเก้า ส่วนครบด้านบนก็ให้เลขศูนย์ เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปด จริงๆของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของ @มิสเตอร์บอล แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขแปด เจาะข้อมูลสามตัวก็จะให้สามหนึ่งแปด สี่หนึ่งแปด เจ็ดหนึ่งแปด สามแปดห้า สี่แปดห้า แล้วก็เจ็ดแปดห้า เจาะข้อมูลชุดสองตัวก็จะมีหนึ่งแปด แปดสี่ แปดห้า แปดเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า แล้วก็เก้าสี่ ตัวเน้นของเขานะคะ ก็จะมีปากกาขีดเส้นใต้อยู่เนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของแม่จำเนียรลอตเตอรี่ แนวทางงวดนี้ค่ะ ก็จะให้ แปดเก้า ศูนย์เก้า ห้าเก้า เก้าสาม เจ็ดเก้า หกแปด ห้าเจ็ด หนึ่งห้า เก้าสอง แล้วก็หนึ่งสี่ ส่วนฝั่งขวาก็เป็นเลขดังต่างๆนะคะ ชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดกันไว้ได้ ก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ส่วนชุดต่อมาจะเป็นของณภัทรแจ่มจรัสศรีค่ะ ก็เป็นข้อมูลชุดตัดของเขา เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลย ส่วนข้อมูลชุดเต็มแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้ว สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณของณภัทรแจ่มจรัสศรีด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นข้อมูลชุดเลขตารางของอาจารย์คม แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้อันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ข้อมูลชุดในตารางก็ให้เลขห้า เลขเก้า เลขศูนย์ เลขสอง เลขหก เลขเจ็ด แล้วก็เลขสาม แอดก็ขอบคุณของอาจารย์คมด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของทิดท่าตะโกค่ะ อันนี้ก็มีผลงานสถิติย้อนหลังบางส่วนนะคะ ที่แอดรวบรวมมาแบ่งปันให้ แนวทางงวดที่ผ่านมาชุดนี้อันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาจะให้เลขแปดกับเลขห้า เจาะข้อมูลสองตัวก็จะมี แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเก้า ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้า แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของเสือตกถังพลังเงินดีค่ะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้อันนี้ให้มา เลขเด่นกับเลขรองก็เข้าไปข้อมูลชุดด้านบนเนาะ สลากออก เก้าเจ็ดแปด ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขเจ็ดกับเลขสี่ เจาะข้อมูลชุดสามตัวก็จะให้ เจ็ดห้าหก เจ็ดห้าเจ็ด เจ็ดหกสี่ แปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดเจ็ด สี่เจ็ดสอง สี่ห้าสาม สี่สามเก้า สองเจ็ดสี่ แล้วก็หนึ่งสี่เจ็ด เจาะข้อมูลชุดสองตัวก็จะมี หนึ่งสี่ ศูนย์สี่ สี่เจ็ด สี่แปด หนึ่งเจ็ด แปดเจ็ด ศูนย์เจ็ด เก้าสี่ เก้าเจ็ด แล้วก็หกสี่ ไม่รู้ว่าข้อมูลชุดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของแอดนอนหนูรู้เรื่อง ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เจาะข้อมูลชุดสามตัว ก็จะให้ หกเก้าสาม ห้าเก้าสาม ห้าเก้าสอง หกเก้าสอง ห้าแปดสาม หกแปดสาม เจ็ดหกสาม แล้วก็หกแปดสอง เจาะข้อมูลชุดสองตัวก็จะให้ สองห้า สองหก สามห้า สามหก แล้วก็ สองสาม จริงๆชุดผลงานของเขาให้มาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอร์ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาค่ะจะเป็นดับแต้มด้านล่างของเวียงพิง ผลงานแนวทางงวดนี้นะคะจะให้ดับแต้มห้าค่ะ ตัวเจาะจะมี ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ สอง สาม สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก เก้า เจ็ด แปด แปด เจ็ด แล้วก็ เก้า หก ก็งวดที่แล้วแอดไม่เจอผลงานเลยไม่ได้ลงเปรียบเทียบให้ก็ขอประทานโทษด้วย แอดก็ขอบคุณของเวียงพิงด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการชุดไหนเพิ่มเติมก็เมนไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้เนาะ ส่วนคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ